ลัคนาราศีเมถุนธันวาคมนี้ได้อุดมเกณฑ์และสมบูรณ์ สวัสดีครับทุกท่านและชาวลัคนาราศีเมถุนต้อนรับเข้าสู่ช่องอาจารย์เกรทเทวาครับ ก็เข้าสู่สิ้นปีแล้วนะครับเป็นอย่างไรกันบ้างมาฟังคำทำนายกันเลยนะครับและอาจารย์จะใช้โหราศาสตร์ไทยและดาวจรในการทำนายครับและดูลัคนาเกิดจะแม่นยำและตรงกว่านะครับ ถ้าอยากรู้ลัคนานะครับเข้าไปที่ Google นะครับพิมพ์คำว่าเบอร์ฟันธงครับจะมีขึ้นให้ใส่นะครับวันเดือนปีเวลาจังหวัดเกิดที่ชัดเจนครับก็จะมีบอกไว้นะครับว่าอยู่ลัคนาอะไรแล้วก็ไปฟังได้ก็ต้องขอบคุณท่านอาจารย์รักราชสีมาณที่นี้ด้วยนะครับ แต่ถ้าทำไม่ได้จริงๆครับก็บอกวันเดือนปีพศเกิดเวลาเกิดที่เป็นตัวเลขเป๊ะๆนะครับในช่องแสดงความคิดเห็นใต้คลิปนี้เท่านั้นนะครับก็จะบอกแล้วก็ไปฟังได้เช่นเดียวกันนะครับ แล้วก่อนไปฟังครับฝากกดติดตามกดกระดิ่งและกดแชร์นะครับเพราะจะได้ฟังก่อนรู้ก่อนรวยก่อนมีปัญหาบอกทางแก้ก็จะได้รอดก่อนไงครับ เพราะฉะนั้นเมื่อพร้อมแล้วนะครับไปรับฟังกันได้เลยนะครับและนี่คือดวงดาวนะครับของเดือนธันวาคมของชาวลัคนาราศีมิถุนครับโดยเฉพาะดาวพุธย้ายครับวันที่4ธันวาคม นะครับเรียกว่าตัวเราได้อุดมเกณฑ์ครับ แน่นอนครับตัวเราก็คือดาวพุธครับเป็น7แก่ลัคนานะครับเข้าเกณฑ์นระอุดมเกณฑ์คือนระคือโสโลวุโธชีโวสุโกเล่าสหชาตนุพันธุเขาเอาปัตตนิและลาภาก็ไปอยู่ในภพปัตตนิครับเพราะฉะนั้นได้อุดมเกณฑ์ถือว่าเป็นจังหวะที่ดีเลยนะครับตั้งแต่วันที่4ธันวาไปแล้วครับโอ้โหเพราะที่ผ่านมานะครับไปอยู่ในเรือนอลิครับแล้วไปอยู่ในบ้านคู่ศัตรูเป็นยังไงกันบ้างครับเหนื่อยกันไหมครับที่ผ่านมาเดือนที่แล้ว แต่เดือนนี้จะเปลี่ยนนะครับ นะเพราะดาว พุธเราได้อุดมเกณฑ์เพราะนั้นดาวพุธคืออะไรครับเจรจาอ่อนหวานเราก็ต้องพูดคุยเจรจาติดต่อสื่อสารออนไลน์พบปะผู้คนทำให้มันเยอะมากที่สุดนะครับตรงเนี้ยแล้วจะดีบางครั้งก็ต้องมีซิกแซกกันบ้างและที่สำคัญครับ โอ้โหเห็นหลายๆดวงเลยนะครับโดยเฉพาะดาวอาทิตย์ครับ วันที่16ธันวาไปแล้วมีดาวอาทิตย์ได้เทวีโชคอีกครับ นะครับมาร่วมกับดาวพุธดาวตัวเราโอ้โหอุดมเกณฑ์เจอเทวีโชคนี่บอกเลยครับว่าดีหนักหนาเลยนะครับ เพราะฉะนั้นก็นารีให้โชคก็ได้อะเทวีก็ผู้หญิงถูกไหมครับแล้วเราก็ต้องขยันด้วยนะครับคือที่พูดเนี่ยเพราะเห็นดาวอังคารครับวันที่4เช่นเดียวกันเลยนะครับไปย้ายเข้าสู่เรือนอลิไง กลัวว่าจะขยันตามอารมณ์ครึ่งๆกลางๆแต่ถามว่าดวงดาวเราดีเราได้อุดมเกณฑ์ดาวพฤหัสดาวการงานเราอยู่ในภพสุภาอย่างเงี้ยครับโอ้โหถ้าขยันตามอารมณ์มันก็จะไม่รุ่งเท่าไหร่ไงครับเพราะฉะนั้นผมรู้ว่าจะมีมุมจะขี้เกียจหรือทำบ้างไม่ทำบ้างแต่ เมื่อมาฟังคลิปนี้นะครับอยากจะฝากเลยครับจังหวะดวงดาวเราอยู่ในมุมดีๆเยอะนะครับเพราะฉะนั้นแนะนำเลยครับขยันสู้ลุยต่อครับขยันพูดขยันคุยขยันทำงานขยันเจรจาติดต่อสื่อสารขยันพบปะผู้คนเข้าหาผู้หลักผู้ใหญ่อะไรแบบนี้ครับมันจะมีมุมนะครับที่จะประสบความสำเร็จเป็นรูปเป็นร่างเลยนะ แล้วต่อมาครับ ดาวการเงินครับ นี่ก็บอกเลยครับเงินเนี่ยได้จากการงานเป็นหลักครับ นะ โดยเฉพาะเรื่องคำพูดอะไรแบบเนี้ยอันเนี้ยก็ได้เลยนะแต่อย่าใจอ่อนให้ยืมอย่าเชื่อใครง่ายๆอันนี้ก็ต้องฝากไว้ด้วยเพราะอะไรเพราะดาวประจำตัวเราเป็นปูปูปะปะหรือปะเกษตรเพราะนั้นมันก็จะมีมุมอ่อนไหวหวั่นไหวง่ายเชื่อง่ายหลงง่ายอีกเห็นไหมก็มีมุมที่จะพลาดท่าได้ถ้าเราไปเชื่ออะไรง่ายๆเพราะนั้นได้รับข้อมูลอะไรมาหรือใครยืมเงินอะไรเราอย่าเพิ่งไป เรียกว่าเชื่อนะไต่ตองก่อนนะแล้วไม่ต้องให้ยืมจะดีกว่านะครับ ในช่วงเวลาธันวาคมนี้นะ เพราะนั้นแต่ถามว่าเงินจะได้จากไหนบ้างล่ะก็จากการงานคำพูดติดต่อสื่อสารเนี่ยแหละครับและเราก็ได้จากโชคด้วยก็ได้นะเพราะว่า ทำเป็นเล่นไปนะเพราะดาวเราเทวีโชคเยอะแยะไปหมดเลยนะครับตรงนี้ เข้าหาผู้ใหญ่มีจิตบริการ พาได้เงินดีนี่เห็นไหมก็บอกไปแล้วนะครับว่าดาวพฤหัสอยู่ภพสุภะนะครับนำสู่ความสุขความสำเร็จผู้นั้นก็หมายถึงผู้หลักผู้ใหญ่ นะพระจันทร์นี่ก็คือดาวการเงินของเราเนี่ยมันก็ต้องมาจากการ service ติดต่อบริการยิ้มแย้มแจ่มใสครับบอกเลยเดี๋ยวเงินจะเข้ามาครับรัวๆเลยก็ว่าได้นะครับตรงนี้ ต่อไปครับสำหรับคนทำธุรกิจกันบ้างครับ ก็เรียกได้ว่ามีมุมที่จะเดินหน้ามากขึ้นครับ นะเพราะดาวพฤหัสดาวการงานเรานะครับก็ไปอยู่ในภพสุภะแล้วนะครับมีเกณฑ์ที่จะขยับขยายได้นะครับตรงนี้ เพราะฉะนั้นเอาเลยครับ หาคนมาช่วยด้วยยิ่งดีครับอย่าขี้เกียจนะเน้นอีกรอบหนึ่งเลยนะครับ เน้นบริหารจัดการนะครับแก้ปัญหายิ่งกลางเดือนไปแล้วเนี่ยชัดเลยมันจะมีเรื่องให้เราต้องเลือกบริหารจัดการเยอะแยะเลยนะครับแล้วดูนะครับดาวอังคารอยู่ในเรือนอริตั้งแต่วันที่4ดาวศุกร์ย้ายไปวันที่3นะครับไปอยู่ในเรือนมรณะนะครับเพราะฉะนั้นเรามีดาวอยู่ทั้งในภพอริและภพมรณะเนี่ยก็ต้องเข้าใจก่อนนะครับว่าบางครั้งต้องมีอุปสรรคบ้างบางครั้งต้องมีแก้ปัญหาบ้างนะครับเราก็ลุยเราก็ทำได้เลยนะครับจังหวะเนี้ยจะเป็นมุมที่เราจะจัดการได้ทุกอย่างอย่างลงตัวและความอุดมเกณฑ์ของเรานี่แหละครับก็จะทำให้เรามั่งคั่งและอุดมสมบูรณ์นะครับตรงนี้ ส่วนใครทำงานประจำก็จะดีขึ้นมีป๋าดันมีคนช่วย การขายการตลาดก็โอ้โหดาวพุธดาวอุดมเกณฑ์ครับแปลว่าจะทำยอดขายดีครับเพราะฉะนั้นทำเลยนะครับจะไลฟ์สดเจรจาติดต่อสื่อสารนะครับทำไปเลยนะแล้วจะดีขึ้นครับ และพอดาวอาทิตย์ย้ายมาเล็งลัคนาครับวันที่16ครับแน่นอนครับหลังจากนั้นไปอีก1เดือนครับเดินทางบ่อยครับ บอกเลยครับดาวอาทิตย์มาทับรักเล็งรักนี่คือร้อนอยู่กับที่ไม่ได้ครับไม่ว่าจะไปทำงานไปเที่ยวไปทำบุญได้หมดนะครับยิ่งช่วงนี้ดาวเกตนะครับก็ยังทับลักอยู่กว่าจะย้ายกับวันที่25ธันวาปลายเดือนมีเกณฑ์นะครับได้ไปทำบุญอะไรเยอะแยะมากมายแล้วเซนส์เราก็จะแรงด้วยเพราะนั้นเชื่อในเซนส์ในความรู้สึกเราได้เลยนะครับจะนำพาเราไปสู่ความเจริญความสำเร็จครับ นะ ต่อไปเรื่องความรักกันบ้างครับ ก็ต้องบอกว่าคนโสดนะครับให้ใจเย็นๆครับระวังเป็นชู้ไม่รู้ตัวนะครับนะอย่าออกไปไหนมีแฟนทิพย์ไปก่อนนะโอ้โหพอเห็นดวงดาวแล้วรู้สึกได้ทันทีนะดาวศุกร์เราไปร่วมกับดาวเสาร์ในเรือนมรณะนี่ดาวศุกร์ไปได้ความรักเห็นไหมครับ แล้วดาวอังคารไปเล็งกับดาวราหูอีกอังคารราหูคู่ท่านทักมักแย่งรักเสพสู่คู่ของเขาอันนี้ผมบอกเลยนะ เดือนนี้จะเป็นเดือนที่ดาราวงการบันเทิงวงการ พระก็ได้มีข่าวเรียกว่าเชิงชู้สาวเนี่ยเพียบเลยนะฮะติดตามให้ดีแล้วกันครับในเดือนธันวาคมนี้นะแต่ถ้าเป็นตัวเราก็อย่าเพิ่งมีครับถ้าโสดอยู่แต่ถ้าคนมีคู่ครับ แฟนคือดาวพฤหัสจะไปอยู่ในภพสุภะนะแฟนจะได้ดีแฟนจะมีมุมที่จะช่วยเหลือเกื้อกูลเราได้เอาใจเข้าไว้พาไปทำบุญยิ่งดีเลยนะครับจังหวะนี้นะแล้วก็ประคับประคองดูแลกันไปนะเชื่อเถอะครับว่าถ้าเราทำตัวดีเขาไม่ไปมีคนใหม่อย่างแน่นอนนะครับตรงนี้นะเพราะฉะนั้นก็ แน่นอนครับดูแลติดตามแล้วดูสิครับดาวพุธดาวประจำตัวเราไปเป็นปะอยู่ในเรือนแฟนครับเพราะฉะนั้นเนี่ยแปลว่าเราเนี่ยจะมีมุมที่จะ อ่อนโยนต่อแฟนได้ง่ายเชื่อฟังแฟนอ้าวแฟนไปอยู่ภพสุภะก็ดีก็ชอบอีกเห็นไหมครับเพราะฉะนั้นทำตามนี้ได้เลยนะยอมได้ยอมครับเดือนนี้นะทุกอย่างจะผ่านไปได้ด้วยดีครับ เรื่องสุขภาพกันบ้างครับก็ต้องบอกเลยนะครับว่ามีทั้งดาวลอยอยู่ในเรือนอริและมรณะเลยนะคอหลอดลมมดลูกช่องท้องกระดูกปวดเมื่อยครับฝากด้วยเพราะนั้นสุขภาพอยากให้ดูแลเยอะๆเลยนะครับดาวประจำตัวก็เป็นป่าอีกมีเกณฑ์ป่วยง่ายครับใครพื้นดวงอ่อนไหวอยู่แล้วเดือนนี้ธันวาคมมีเกณฑ์เจ็บไข้ได้ป่วยครับแต่ถ้าใครพื้นดวงแข็งแรงก็ไม่เป็นอะไรมากเพราะนั้นฝากด้วยครับสุขภาพอย่าทำงานหนักพักผ่อนน้อย เขาเรียกทานอาหารที่มีประโยชน์นะครับแล้วก็ ออกกำลังกายด้วยจะดีมากๆเลยนะครับแล้วถ้ามีโรคประจำตัวกินยาตามหมอสั่งนะครับอะไรแบบนี้นะเชื่อฟังคุณหมอก็จะผ่านได้ครับ บริวารครับ เพราะฉะนั้นก็ต้องบอกครับในเรื่องบริวารดีขึ้นนะครับแต่ให้ระวังความไม่เข้าใจกันด้วยนะครับเพราะเรียกว่ามีดวงดาวนะครับที่บ่งบอกนะครับถึงการไม่เข้าใจกันนะครับ ดูสิครับดาวศุกร์ไปอยู่ในเรือนมรณะครับแต่ได้ตำแหน่งเป็นเทวีโชคเห็นไหมครับเพราะนั้นค่อยๆพูดค่อยจากันดีๆนะครับหรือไม่เราก็เน้นทำเองไปเลยสบายใจที่สุดเพราะตัวเราได้อุดมเกณฑ์นี่ถูกไหมเราทำเองได้เลยครับในเดือนนี้ ครอบครัวบ้านรถก็ดาวพุธเหมือนกันได้อุดมเกณฑ์นะแสดงว่ามีเกณฑ์ได้บ้านได้รถก็ได้อาจจะได้จากคนอื่นอีกทีหนึ่งนะครับเป็นมือสองก็ได้นะครับตรงนี้ นะแล้วที่สำคัญใครทำพวกการขายบ้านขายรถ ขายที่ดินในหน้าต่างๆนะครับดูโดดเด่นนะค้าขายรุ่งหรือได้เดินทางไปกับครอบครัวก็ได้นะครับตรงนี้ โชคลาภบ้างครับ ก็ต้องบอกนะครับว่า ดาวโชคลาภ คือดาวอังคารครับ จรไปอยู่ในเรือน อริครับตั้งแต่วันที่4เลยนะครับแสดงว่า1เดือน12เนี่ยยังได้อยู่นะครับแต่ถ้า4ไปแล้วเนี่ยถ้าจะเสี่ยงนะครับต้องซิกแซกนะครับเพราะอยู่ในเรือนอริซิกแซกยังไงครับเช่น เลขนี้ครับสมมติผมให้เลข412641ก็ต้อง14 26ก็ต้องมี62ก็ต้องมีกลับ126 621อะไรแบบนี้นะครับกลับหน้ากลับหลังด้วยครับนะและที่สำคัญเลขบ้านเลขรถนะครับโดดเด่นมากได้อุดมเกณฑ์มีเกณฑ์ออกหรือซื้อต้องซื้อกับผู้หญิงนะครับเพราะเป็นเทวีโชคตรงนี้นะก็จะทำให้เรามีโชคมีลาภได้เช่นเดียวกันนะครับตรงนี้ และนี่คือบทสรุปคำทำนายในแบบอาจารย์เกตเทวาที่ชัดเจนครับถ้าท่านใดฟังแล้วถูกใจนะครับก็อย่าลืมกดติดตามตรงนี้ได้เลยนะครับแล้วก็กดกระดิ่งทั้งหมดไว้ด้วยนะครับเพราะจะเหมือนมีอาจารย์เกตเทวาเป็นเลขาส่วนตัวครับส่งการแจ้งเตือนให้ไงไปฟังก่อนรู้ก่อนรวยก่อนมีปัญหาบอกทางแก้ก่อนครับเพราะนั้นติดตามได้เลยครับ และท่านใดนะครับสนใจดูดวงเจาะลึกครับเพราะนี่ดาวจรนะครับถ้าดูแม่นๆต้องดูดาว เกิดเรา10ดวงบวกดาวจรอีก10ดวงครับจะบอกได้หมดเลยครับว่าอะไรเมื่อไหร่ยังไงแก้แบบไหนนะครับ ให้ตรงจุด และที่สำคัญดูดวงกับอาจารย์เกตเทวาได้อะไรบ้างและต้องทำเช่นไรตามนี้ได้เลยครับแล้วดูดวงกับอาจารย์เกรทเทวาแบบเจาะลึกแล้วจะได้อะไรบ้างนี่เลยครับ การเงินจะรวยไหมได้จากอะไรเก็บแบบไหนดีปีนี้จะรวยไหมช่วยวางแผนด้านการเงินให้ได้นะครับตรงนี้ แล้วการงานจะเป็นลูกจ้างหรือเป็นเจ้าของกิจการดีงานที่ทำแล้วจะรวยหรือไม่ปีนี้ลงทุนขยับขยายดีหรือเปล่าช่วยวางแผนธุรกิจเปลี่ยนงานดีหรือไม่ ส่วนในเรื่องความรักครับเราก็จะดูนะครับว่ามีคู่ดีหรืออยู่คนเดียวอันไหนดีกว่ากันเนื้อคู่จะมาจากทิศทางไหนและมีลักษณะสูงต่ำดำขาวทำงานอะไรเป็นแบบไหนดีมีแล้วจะรวยหรือไม่ดีขึ้นหรือแย่ลงจะเจอเนื้อคู่ช่วงเวลาไหนจะไปต่อหรือพอแค่นี้และเรื่องอื่นๆไม่ว่าจะเป็นเรื่องลูกบริวารโชคลาภดีไหมนะครับสุขภาพร่างกายเป็นเช่นไรโรคภัยไข้เจ็บ มีเกณฑ์ต้องดูแลสุขภาพเช่นใดถึงจะดีนะครับครอบครัวบ้านรถเดินทางเพื่อนฝูงต่างๆดูได้หมดทุกอย่างช่วยกันแก้ปัญหาให้ทุกเรื่องทุกปัญหามีทางออกนะครับแล้วที่สำคัญนะครับขาดไม่ได้เลยนะครับก็คือสีมงคลเลขมงคลมหารวยดูดทรัพย์รับทรัพย์ รับโชคครับตรงนี้ และเป็นเลขเฉพาะตัวเฉพาะตนเท่านั้นนะครับ เพราะฉะนั้นใครมาดูจะได้หมดนี้เลยนะครับ เรียกว่าคุ้มยิ่งกว่าคุ้มเลยก็ว่าได้นะครับ ถ้าสนใจก็นี่เลยครับ สแกน QR code ตรงนี้เลยก็ได้นะครับ ค่าครูเพียง 799 บาท เพียงเท่านั้นครับ ประสบการณ์เรียกว่าเกือบ 10 ปีนะครับ เพราะนั้นมีทางออกให้คุณได้อย่างแน่นอนครับ มั่นใจได้เลยนะครับ สนใจก็แอดไลน์นี่ครับ @greattewa65 ที่ขึ้นอยู่ตรงนี้เลยครับ เราจะดูให้ครบจัดลึกจัดเต็มไม่มีอั้นเลยนะครับ ทายกันแบบเนื้อๆเน้นๆตอบทุกคำถามเลยก็ว่าได้นะครับ และที่สำคัญครับ อย่ารอให้มีปัญหาแล้วค่อยมาดูนะครับ ควรดูดวงตั้งแต่ตอนที่ยังไม่มีเรื่องดีสุดเช่นตอนนี้นะครับ เรากำลังอยู่ในภาวะที่สบายๆกลางๆนะครับ มาดูเลยครับ เราจะช่วยวางแผนไปสู่ความสำเร็จได้เลยนะครับ อาจจะทำให้คุณเป็นเศรษฐีได้เลยนะครับ ตรงนี้ เพราะฉะนั้นก็มาดูดวงกันได้เลยนะครับ และนี่ครับขั้นตอนการดูดวง แอดไลน์ @greattewa65 นะครับ แล้วก็แตะเพิ่มเพื่อนไปเลยนะครับ ก็ไปอ่านกฎกติกาขั้นตอนการดูดวงให้ละเอียดเลยนะครับ เมื่อเข้าใจแล้วนะครับ ก็สามารถที่จะพิมพ์ที่ คำว่าจองคิวได้เลยนะครับ แล้วก็บอกเวลาที่สะดวกมาด้วยก็ได้นะครับ ว่าสะดวกช่วงไหน ถ้าอาจารย์สะดวกก็จะจัดให้เลยนะครับ แต่ถ้าไม่สะดวกก็จะบอกเวลาที่สะดวกให้นะครับ แล้วก็นัดคิวกันนะครับ แน่นอนครับสำหรับท่านใดนะครับ ที่สนใจนะครับ อยากกระตุ้นยอดขายมีรายได้เพิ่มขึ้นสำเร็จและร่ำรวยนะครับ อาจารย์เกรทเทวายินดีเป็นผู้ช่วยครับ ในการเชียร์สินค้านะครับ เพื่อเพิ่มรายได้ด้วยการออกงานอีเวนต์เพิ่มยอดขาย จากภาพที่เห็นนะครับ ก็จะเห็นเลยว่าขายดีมากๆเลยนะครับ และยังได้ดูดวงวางแผนชีวิตกันด้วยนะครับ และเราจะสมหวังร่ำรวยไปด้วยกันนะครับ สนใจก็แอดไลน์ที่ขึ้นนี้ได้เลยนะครับ และก่อนจากกันไปครับ อย่าลืมนะครับไปชมคลิปถัดไปกันด้วยนะครับ และที่สำคัญท่านใดฟังแล้วอยากรู้ลัคนาเพราะลัคนานั้นแม่นกว่าราศีนะครับ ง่ายๆเลยครับ ฝากวันเดือน ปีพศเกิดครับ เวลาเกิดแบบเป๊ะๆนะครับ ช่วงเวลากว้างๆนะครับอาจจะไม่ได้ตอบให้นะครับ ตรงนี้ และจังหวัดเกิดนะครับ ใต้คลิปนี้ได้เลยนะครับ ถ้าข้อมูลถูกต้องตอบให้อย่างแน่นอนครับ และที่สำคัญอย่าลืมกดติดตามและ สั่นกระดิ่งนะครับ เพราะฟังก่อนรู้ก่อนรวยก่อนมีปัญหาบอกทางแก้ก่อนครับ และพบกันครับ อาจารย์เกรทเทวา